ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง ครับสำหรับมื้อนี้ก็มาพบผมครับกับหมิงพันธุ์ข้าวและหมิงพันธุ์เผือกของคนเลี้ยงควายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นวันที่ห้านะครับ วันที่ห้าวันพ่อแห่งชาตินะครับ เป็นคลิปต่อจากมื้อเช้านะครับ เอ่อสำหรับคลิปนี้นะครับ ผม ขออนุญาตนะครับ แจ้งพี่น้องนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับลุงป้าอาณาบาวทุกคนทุกท่านนะครับ เอ่อผมขออนุญาตปิดจองนะครับสำหรับเอ่อข้าวเหนียวหอมวิสุทธิ์ไว้สักก่อนเด้อครับเด้อเพราะว่าเอ่อ เดี๋ยวผมจะเคลียร์นะครับออเดอร์นะครับของพี่น้องที่เพิ่นสั่งจองมาก่อนหน้าก่อนนะครับถ้ามันเหลือจังไหนนะครับ ผมจึงจะเปิดแบ่งปันอีกนะครับ คือเอ่อกับพี่น้องโทรมานะครับ ผมก็เกรงใจนะครับ ก็คือ มันจะเอ่อเห็นใจกันนะครับว่าโทรมาก็คืออยากได้นะครับ ผมก็เข้าใจคือก็คือ เดี๋ยวจะรับไปแล้ว บ่มีข้าวให้มันจะเสียความรู้สึกกันสินะครับ คือผม อ่าผมจะพยายามแบ่งปันให้พี่น้องนะครับ อ่าเบิร์ดสุขุทุกคนนะครับ เท่าที่ผมจะเฮ็ดได้นะครับเท่าที่ของจะมี นะครับเอ่อจริงๆแล้วนะครับ ผมขออนุญาตอ่าเว้านิดนึงนะครับสำหรับเรื่อง อ่าเมล็ดพันธุ์นะครับข้าวเหนียวหอมมะสุดนะครับก็คือ อ่ามี คืออะไรนะครับขออนุญาตใช้คำว่าร้านค้าละกันเนาะพ่อค้านะครับร้านค้าเจ้าใหญ่ เจ้าดังเติบอยู่ดอกครับสำหรับสายเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ เพิ่นก็ ติดต่อมานะครับ เหมือนกับว่าขอซื้อนะครับ แต่ว่าผมก็ได้ปฏิเสธไป นะครับ เพราะว่า จุดมุ่งหมายของผมคือการเฮ็ด นาปลูกข้าวนะครับ เมล็ดพันธุ์หนึ่งคือผมต้องการอนุรักษ์นะครับ วิธีการทำนาแบบโบราณนะครับ ไว้ ให้ลูกให้หลานเบิ่งนะครับ ไว้ให้ลูกให้หลานได้เรียนรู้ นะครับสองก็คือผมอยากแบ่งปันพันธุกรรมนะครับ ในราคาที่จับต้องได้ นะครับบ่ได้เฮ็ดเพื่อจะหวังรวยนะครับบ่ได้ขายราคา อ่าที่ ไปบวกกำไรนะครับ หรือว่าสร้างตึกนะครับ เอาเฉพาะผม เอ่อพออยู่ได้นะครับ พี่น้องซื้อไปก็ บ่ลำบากนะครับ ผมขออนุญาต เอ่อชี้แจงประมาณนี้ นะครับบ่มีการกักนะครับ ถ้ามีผมก็แบ่งปันนะครับ เดี๋ยวจะเข้าใจว่าผมจะเก็บนั่นไว้บ่ครับบ่ครับ ขนาดเพิ่นจะมาเหมาผมยังยังบ่บ่ขายให้นะครับ มีพี่มีน้องอ่าหลายคนนะครับที่โทรมานะครับก็ได้ได้พูดคุยกันหลังไมค์อยู่นะครับ ผมก็ กราบขอบพระคุณนะครับกราบขอบพระคุณนะครับกราบขอบพระคุณพี่น้องเบิดสุขุทุกคนนะครับ ที่เมตตานะครับ ที่มีน้ำใจนะครับ เอ่อ สนับสนุนนะครับลูกชาวนานะครับลูกชาวนานะครับ ในการเอ่อเฮ็ดนาเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ พี่น้องก็คงจะฮู้จะเห็นนะครับ บางคนบางท่านอ่าเป็น เอฟ ซี เก่านะครับ เพิ่นก็จะฮู้ว่า วิธีการทำนาผมวิธีการเฮ็ดนาผมผมจะดำมือนะครับ ซึ่งผมก็ดำผู้เดียว นะครับก็จะมี ทีมงานมาซอยเนี่ยเสาร์อาทิตย์นะครับหลักๆก็คือเจ้าของดำผู้เดียวนะครับก็คือปริมาณการเฮ็ดผมก็จะเฮ็ดตามกำลัง นะครับมันจะเฮ็ดหลายกว่านี้ก็บ่ได้นะครับ ครับก็เลยขออนุญาต นะครับ แจ้งพี่น้องนะครับ ทุกๆท่านนะครับที่สนใจเมล็ดพันธุ์ข้าวข้าวเหนียวหอมวิสุทธิ์นะครับขออนุญาตงดรับจองก่อนนะครับ หลังจากที่ผมเคลียร์ ออเดอร์นะครับพี่น้องที่สั่งมาก่อนหน้าแล้วผมถ้ามันเหลือผมจึงจะเปิดอีกนะครับ แล้วก็แจ้งไปยังพี่น้องนะครับไปยังพี่น้องอีพออีเมนะครับทุกๆท่าน นะครับที่ สั่งจองเข้ามานะครับ รับรองได้ทุกคนนะครับได้ทุกคนนะครับที่ ทักมาโทรมานะครับหรือได้พูดคุยกัน นะครับทุกๆจังหวัดนะครับทุกๆจังหวัด นะครับ ได้เบิร์ดนะครับได้เบิร์ดนะครับคือผมจะเอาซุปนี่แหละครับให้ให้พี่น้องก่อนนะครับคือผมจะให้สิทธิ์พี่น้องที่จองมาก่อนนะครับก็คือขออนุญาต ปิดรับจองพี่น้องใหม่ซะก่อนนะครับ ครับก็เดี๋ยวถ้ามันเหลือผมจึงจะเปิดใหม่ นะครับ ก็ขออนุญาตนะครับชี้แจงนะครับและก็แจ้งนะครับแจ้งพี่น้อง นะครับไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ วันนี้วันที่ห้านะครับวันนี้วันที่ห้า นะครับเดี๋ยวมือนี้ก็คือผมจะตากอีกเนี่ยครับนี่คือมา มากลับเข่านะครับมากลับเข่านะครับ มืออื่นก็จะเป็นมือที่สามนะครับแล้วก็จะได้ทำการเก็บเก็บแล้วจะทำการเป่าทำความสะอาดให้พี่น้องนะครับเอ่อสองรอบแล้วค่อยจะแพ็คนะครับ ถ้าบ่มีหยังผิดพลาดผมจะจัดส่งนะครับพี่น้องที่สั่งจองมารอบแรกนะครับ ประมาณห้าหกหกสิบกระสอบแล้วครับตอนนี้ อ่าประมาณวันที่เจ็ดที่แปดนะครับก็ขอให้พี่น้อง เบิร์ดสุขุสุขคนนะครับที่โทรมาจองมานะครับได้รับทราบนะครับว่าได้แน่นอนนะครับประมาณวันที่หกเอ่อวันที่เจ็ดที่แปดผมจะส่งให้เดี๋ยวผมจะโทรหาเบิร์ดทุกคนเบิร์ดสุขคนอีกทีนึงนะครับทั้งพี่น้องที่จะโอนและก็พี่น้องให้เก็บปลายทางนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมหมิงพันเขาและหมิงพันเผือกก็ขอบพระคุณนะครับและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ